ล้ออะไรดี อ่า จริงๆก็ถ้าจะพูดถึงเรื่อง อ่า ซีรีส์สี่ล้อที่ ที่แพนมักจะเอามาแชร์เนี่ย มันมีเยอะมากเลยนะคะ ล้อ อ่า ในแต่ละล้อเนี่ยมีหลักการในการใช้ชีวิตเนี่ย แตกต่างหลากหลายกันไป แต่วันนี้เนี่ยขออนุญาตมาที่ล้องานบ้างนะคะ คือล้องานเนี่ยค่ะ ตอนที่แพนเรียนจบมัธ อ่า ไม่ใช่มัธยม ปริญญาตรีที่มทส หรือว่ามสุรนารีเนี่ย จำได้ครั้งแรกเลยอาจารย์ที่ปรึกษาเคยบอกกับแพนว่า จงมีชีวิตในการทำงานที่คุณต้องนั่งเก้าอี้สามขา ตอนนั้นก็ยังงงว่าอะไรคือเก้าอี้สามขา แต่ว่าอาจารย์ก็เฉลยว่าอย่ามีอาชีพเพียงอาชีพเดียว แต่ก็ต้องรับผิดชอบแต่ละอาชีพของคุณให้ดี แล้วก็มีความสมดุล เพราะฉะนั้นในชีวิตของแพนนะคะ แพนก็เลยมีสามอาชีพนะคะ หนึ่งก็คือเป็นอาชีพประจำนะคะ ก็คือเป็นเทรนเนอร์อยู่ที่ เอ ไอ เอส นั่นเอง ก็ทำงานเต็มเวลา สอง ก็คืออาชีพบลจ.ซึ่งก็จะทำงานช่วงวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็หลังเลิกงานนะคะ ก็เป็นงานที่ไม่ต้องเข้าออฟฟิศค่ะ เป็นงานที่ฟรีแลนซ์นะคะ อ่า พูดคุยกับลูกค้าทางไลน์ ทางโทรศัพท์นะคะ เข้าออฟฟิศบลจ.ไหม เข้าบ้าง เช่นเอาเอกสารลูกค้าไปส่ง หรือเวลามีการประชุมต่างๆ แต่ส่วนมากแล้วจะไม่มีออฟฟิศนะคะ เป็น เป็นฟรีแลนซ์นะคะ ส่วนอาชีพที่สามของแพนก็คือนักลงทุนนะคะ แล้วก็บางทีก็อาจจะมีรายได้จากการที่ อ่า เขาเรียกว่าไปทำการสอนพิเศษบ้างอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้ก็เป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่ง สิ่งที่แพนจะอยาก อยากจะบอกเรื่องของเงิน เรื่องของงาน ล้องานก็คือ แพนก็ไม่ได้ ไม่ได้อยากจะบอกว่าเราประสบความสำเร็จในทุกงานที่ทำ แต่สำหรับตัวเองเนี่ยมีความพอใจกับงานในทุกงานที่แพนได้รับผิดชอบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่างานฟรีแลนซ์หรือแม้แต่การลงทุนของตัวเอง เพราะว่าเรารู้สึกว่างานทุกงานที่เราทำอ่ะ มันเป็นงานที่เรามีคุณค่าตรงนั้นนะคะ อาจจะเป็นงานที่ไม่ได้มีรายได้มากมาย แต่เรารู้สึกว่าเราได้สร้างอะไรสักอย่างหนึ่งให้กับคนอื่นๆนะคะ ที่ภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าเจออิคิไกของตัวเอง หรือเจอว่าในชีวิตของเราอ่ะเราเกิดมาทำไม อ่า ส่วนของแพนเนี่ยแพนรู้สึกว่าถ้าแพนมีพรสวรรค์นะคะ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเกิดแพนเนี่ยมีเป็นคนที่มีพรสวรรค์เรื่องของการพูด การสื่อสาร ทักษะนี้ แพนก็อยากจะใช้ทักษะการสื่อสารของตัวเองเนี่ยไปทำประโยชน์ให้กับคนอื่น อ่ะ อย่างวันอาทิตย์นี้นะคะ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากอาจารย์มหาวิทยาลัยที่แพนเพิ่งจบป.โทมา ให้แพนไปพูดเหมือนกับสร้างแรงบันดาลใจให้กับรุ่นน้องที่กำลังจะเข้าเรียนป.โท ไม่ให้มีความกังวลเรื่องเรียน แล้วก็เรียนยังไงให้จบก่อน เรียนยังไงให้ได้เกรดดีๆ เรียนยังไงให้ได้ อ่า วิทยานิพนธ์ที่ดีเยี่ยม อ่า ตรงนี้ก็ไปแชร์ประสบการณ์ได้นะคะ เราก็รู้สึกว่าขอบคุณมากๆเลยที่สิ่งที่เราทำได้สร้างประโยชน์ให้กับคนอื่น หรือแม้แต่บางครั้งอะค่ะ เวลามี inbox เข้ามาว่า เออ ได้ฟังพี่แพนสอน ไม่ว่าจะเป็นตอนที่อยู่ในงานของ เอ เอส นะคะ ก็ต้องออกไปสอนน้องเรื่อง mindset เรื่องงานการทำงาน หรือแม้แต่บลจ.เอง เวลาที่มี inbox เข้ามา แม้แต่จะสักคนเดียวว่า เออ คลิปเนี้ยที่พี่แพนลงไปอ่ะ หนูรู้สึกว่าหนูได้ความรู้มากขึ้นในเรื่องของการออม ในเรื่องของ mindset เรื่องของการทำงาน ก็รู้สึกดีมากๆเลย แล้วเรื่องที่สำคัญเรื่องของการทำงานนะคะ แพนชอบคำพูดหนึ่งของคุณภาวิทย์กลิ่นประทุมนะคะ ท่านก็เป็นที่ปรึกษาอาวุโสของบลจ.ด้วย แล้วก็แพนก็เป็นแฟนคลับนะคะ เป็น เอฟ ซี นะคะ ก็อ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ก็คือหนังสือที่เขียนว่าดีที่สุดในจุดที่ยืนนะคะ คุณภาววิทย์เนี่ยก็ ถ้าถ้าอ่านชื่อผิดต้องขอโทษนะคะ คุณแพทภาวิทย์เนี่ยก็พูดประโยคหนึ่งว่า ถ้าคุณเป็นพนักงานล้างจาน คุณก็ต้องเป็นพนักงานล้างจานที่เก่งที่สุดในร้าน ถ้าคุณเป็นพนักงานขับรถ คุณก็ต้องเก่งที่สุดในสายงานของคุณ เพราะทุกอาชีพไม่มีอาชีพไหนที่ด้อยกว่าอาชีพไหน คุณสามารถที่จะเก่งที่สุดในอาชีพของตัวเองได้ ก็ไปตรงกับที่แพนเคยดูคลิปหนึ่งของอาจารย์เกตเกตวดีนะคะ ที่อาจารย์มาพูดเรื่องของแม่บ้านญี่ปุ่นคนหนึ่งที่ทำงานเป็นแม่บ้านที่สนามบิน แต่ว่าได้รับรางวัลแม่บ้านดีเด่น เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าแม่บ้านท่านนี้อะค่ะ ไม่ได้คิดว่างานของตัวเองเป็นงานแม่บ้าน แต่จะคิดตลอดเวลาว่างานของแม่บ้านคือค่ะ คือแม่บ้านคนนี้นะคะ เขาเป็นแม่บ้านที่ดูแลสนามบินที่ญี่ปุ่นนาริตะนะคะ แล้วก็ได้รับรางวัลสนามบินที่สะอาดที่สุดในโลกด้วยนะคะ แพนจำชื่อแม่บ้านไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเราเสิร์ชใน Google ว่าสนามบินที่สะอาดที่สุดก็น่าจะมีชื่อแม่บ้านท่านนี้ขึ้นมา คือทำไมแม่บ้านท่านนี้ถึงได้เป็นแม่บ้านดีเด่นนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเห็นพี่แม่บ้านทำความสะอาดใช่ไหมคะ มีใครบ้างคะที่มีน้ำยาในการทำความสะอาดเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กว่าชนิดในตู้ล็อกเกอร์ของตัวเอง อ่า พี่แม่บ้านท่านนี้เนี่ยมีน้ำยาเยอะประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วพอมีเจ้าหน้าที่ไปสัมภาษณ์ว่าทำไมต้องมีมากขนาดนั้น พี่แม่บ้านเขาตอบว่าเพราะพื้นผิวในสนามบินต้องใช้น้ำยาคนละอย่าง นึกถึงตัวเราเนาะ เราอยู่บ้านเราทำความสะอาดบ้านเราก็ใช้น้ำยาชนิดเดียวเนาะ หรือเต็มที่ก็ สองสาม ชนิด แต่อันนี้พี่แม่บ้านใส่ใจมากๆค่ะ ไม่ได้ว่า อ่า พื้นผิวโลหะ พลาสติก เหล็ก ปูนก็ต้องใช้น้ำยาทำความสะอาดที่ไม่เหมือนกัน เหมาะสมกับสภาพผิว แล้วก็พี่แม่บ้านจะพูดตลอดว่า งานของแม่บ้านคืองานที่ทำให้สนามบินสะอาด แล้วก็ทำให้ผู้คนที่สัญจรในสนามบินเนี่ยค่ะ มีสุขอนามัยที่ดี เพราะว่าพี่แม่บ้านจะนึกภาพตลอดว่าเวลาที่มีครอบครัว แล้วก็พาลูกเล็กๆมา สองขวบ สามขวบเด็กใช่ไหมคะ ก็จะมีนิสัยวิ่ง แล้วเวลาวิ่งก็ต้องมีบ้างที่จะต้องลื่น ล้ม และเวลาเราล้มเราก็ต้องใช้มือ อ่า ค้ำไว้ใช่ไหมคะ มือก็ต้องไปถูกกับพื้นสนามบิน พี่แม่บ้านบอกว่าตรงนั้นแหละค่ะ คือสิ่งสำคัญเลยว่าถ้าไม่สะอาด มีเชื้อโรค เด็กน้อยอะค่ะ ก็จะได้รับเชื้อโรคไปด้วย คือมองไปถึงสุขภาพอนามัยของลูกค้าที่แม้ว่าอาจจะดูห่างไกลจากตัวเอง เพราะว่าเรามีหน้าที่ทำความสะอาดใช่ไหมคะ ถ้าพื้นสะอาดไม่มีรอยไม่มีขยะก็คือจบ แต่นี่ไม่ใช่อะค่ะ คือคิดไปไกลว่าคนที่มาใช้บริการเนี่ยจะต้องเจอกับอะไรนะคะ อันนี้ก็เป็นเคสหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า พี่เขามีคุณค่าในงานมากๆ แล้วเขาก็เจอความสุขในงาน เพราะเขาเห็นรอยยิ้มของคนที่ใช้สนามบินแล้วก็มีสุขภาพที่ดี มี มีเขาเรียกอะไรคะ มีความสุขกับการที่มาใช้งานสนามบินที่สะอาดสะอ้านแบบนั้น อันนี้เป็นเคสแรกนะคะ อีกเคสหนึ่งนะคะ ที่แพนชอบแล้วแพนก็ฟังมา ก็จะเป็นเคสของร้านเสื้อผ้า ก็เป็นของที่ญี่ปุ่น เพราะว่าตามจากเพจของอาจารย์เกตวดีนะคะ ก็ร้านเสื้อผ้านี้เป็นร้านซักรีดค่ะ แต่เป็นร้านซักรีดที่ให้นิยามอาชีพของตัวเองว่าเป็นร้านซักความทรงจำ ทำไมถึงพูดแบบนั้น คือร้านซักรีดร้านนี้อะค่ะ บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ซักผ้านะ แต่เสื้อผ้าที่ลูกค้าเอามาให้ซักอะค่ะ เป็นความทรงจำของลูกค้า เช่นบางทีเป็นเสื้อของคุณพ่อคุณแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว อาจจะเป็นเสื้อที่เก่า ถ้าเกิดว่าซักไม่ดีเนี่ย เนื้อผ้าก็จะยุ่ย ก็จะไม่ได้รูป รูป รูปทรงแบบเดิมใช่ไหมคะ ทางร้านทำยังไงคะ ทางร้านเนี่ยจะแยกซัก แต่ก่อนจะซักอะค่ะ ก็จะดูเนื้อผ้าก่อน ยิ่งถ้าเป็นเนื้อผ้าที่ดูแล้วเนี่ย ถ้าเอาไปซักเนี่ยจะต้องเกิด เขาเรียกว่าทำลายเนื้อผ้าแน่ๆ ทางร้านก็จะใช้ cotton bud cotton bud อะค่ะ จุ่มน้ำยาแล้วก็ค่อยๆมาแต้ม ทีละจุดเพื่อทำความสะอาดเสื้อผ้าให้กับลูกค้า แล้วพอทำความสะอาดเสร็จแล้ว ตรงไหนที่กระดุมหลุดก็จะติดกระดุมใหม่ให้ ตรงไหนที่มีรอยขาดก็จะเย็บจะชุนให้ แล้วก็เอากระดาษแปะให้ด้วยนะคะว่าชุดนี้เนี่ยต้องซักด้วยน้ำยาแบบนี้ เผื่อกรณีลูกค้าอาจจะไปซักเองที่บ้าน นี่คือความใส่ใจของอาชีพของตัวเองอะค่ะ ที่ทำให้ เราอ่านแล้วเราก็รู้สึกว่า เราอะทำได้แบบนี้หรือเปล่าในอาชีพของเรา ก็เป็น แรงบันดาลใจนะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกอยากจะทำอาชีพของเราเนี่ยให้มีคุณค่าแบบนั้น โดยเฉพาะอาชีพของงานสอน เป็นอาชีพในการส่งมอบแนวคิดดีๆ mindset ดีๆ ให้กับเด็กๆที่มาเรียนกับเรา เราก็พยายามใส่ตรงนี้เข้าไปให้น้องๆให้มากที่สุดนะคะ ก็สำหรับล้อเงินล้องานวันนี้นะคะ แพนเชื่อว่าถ้าใครที่ฟังแล้วเกิดแรงบันดาลใจก็ขอให้ไปทำงานของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็เจออีคิไกในงานของตัวเอง หรือเจอว่าเราเกิดมาเพื่อทำอะไรบนโลกใบนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้มากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ